สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเก็บ หัวแรดิช สักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย เก็บแรดิชไปกิน ใบจะสวยมาก มาฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ คือแรดิชจะลูกใหญ่มาก โอ้โห ดูลูกนี้สิคะ ลูกใหญ่มาก ถอนดีกว่า นี่ค่ะ โอ้โห ลูกใหญ่มากค่ะทุกคน โอ้โห เอาตัวนี้อีกนันหนึ่ง โอ้โห 5 หัวก็พอแล้วมั้งคะเนี่ย นี่ค่ะทุกคน โอ้โห หัวแรดิช จนแตกเลยค่ะทุกคน โอ้ตายแล้ว 5 หัวนะคะ ใหญ่มาก ผักโตมาก โตมากค่ะ โอ้ตาย มากินไงไหวคะเนี่ย อันนี้หัวอะไรขาวๆ น่ารัก น่ารัก นี่ให้ดู ให้ดู นี่ค่ะ หัวอะไรขาวๆเนี่ย น่ารักมากเลย โชว์อีกแล้ว โชว์มะเขือมีลูกเดียวก็โชว์นั่นแหละเนี่ย สวยมาก วันนี้ผักสวยมากค่ะ อุ้ยผักสวยมาก อุ้ยลืมไป เราลืมไปว่า นึกว่าเราผัดข้าวไว้ ผักสวยมาก แตกยอดขึ้น โอ้โห มันเลิศมากเลยค่ะ พริกก็อยู่นู่น ไม่ได้ขึ้นไป ใบมะกรูดกำลังแตกยอดใหม่นะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ผักชี พริกค่ะ นี่ สวยไหมคะ ผักเรา ผักหลายชนิดมาก นี่ค่ะ นี่ หัวใหญ่ไหมคะ หัวใหญ่มาก เลิศมากเลยค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ จะเก็บผักไป ผัดใส่ไข่ค่ะ สวัสดีค่ะ